มาชมแปลงเกษตรผสมผสานครับ ปลูกปักเปะร่องเล็กๆครับผม แต่ว่าทำได้สวยนะครับผม นี่เป็น เจ้าของเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวนะทำได้นะครับผม ที่จริงเขาทำสวนได้สวยมากเลย แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยกับเจ้าของเขาเนาะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะเพื่อนๆ ดูนะครับผม การที่เขาทำ ทุก อย่างเขาปลูก เต็มไปหมดเลยครับผม ไม่ปล่อยพื้นที่ว่างเลยสักนิดหนึ่งนะครับผม ใบกะเพราก็มี ตรงกลางเขาก็วางเป็นทางเดินนะครับผม ดูสวยงามมากเลยครับผม กว่าจะทำได้ขนาดนี้เขาใช้เวลาอยู่ประมาณสองปีนะครับผม ผมจะพามาดูความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆครับผม ไม่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะดูไม่ค่อยโล่ง แต่ตอนนี้เขาพัฒนาพื้นที่ของเขาเริ่มโล่งไปเรื่อยๆครับ มีแปลงผักร่องเล็กๆยามหน้าฝนนะครับ เห็นไหม แต่ว่าไม่รู้เจ้าของเขาปลูกอะไรนะครับผม มีหลายแปลงมากเลยครับผม นู่นไปนู่นเลย หลายแปลงมาก น่าจะปลูกหลายอย่างนะครับผม พอดี เจ้าของเขาไม่ได้เดินมาด้วยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรบ้าง ข้างๆก็มีดอกไม้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกระต๊อบเขาที่พักผ่อนส่วนตัว นี่เวลามาเหนื่อยๆครับผม ที่พักผ่อนเขา เป็นกระต๊อบพักผ่อน เห็นไหมครับ มีเปลนอนด้วย ลมเย็นสบายเลยนะครับผม ใต้ร่มไผ่เนาะ ใต้ต้นไผ่เห็นไหมมีเปลนอนด้วย ยามเหนื่อยๆเรามาพักผ่อนเนาะ สวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นมีอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะครับผม อืม ผักเขาเริ่มขึ้นแล้วไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรบ้างครับผม พื้นที่เขาจัดเป็นร่องสวนสวยมากเลยนะครับผม ดูเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมครับ พื้นที่เขาโล่ง ไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างจริงๆเลยนะครับผมดูสวนเกษตรผสมผสานนะครับผม ทำร่องปลูกผักเปะครับผม อย่างสวยงามเลย เป็นทางเดินก็ปูบ่อเล็กๆ เห็นไหมครับผม สวยงามมากเลย นี่เศษ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีหลายอย่างมากเลย ใช้พื้นที่ไม่ค่อยใหญ่นะ ใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวนะครับผม นี่ต้นใบเตยก็มีเหมือนกันครับผมใบเตย โอ้บัวรอง <laughs> ต้นใบเตยก็มี มีทุกอย่างเลยสวนเกษตรผสมผสานข้างบนก็เป็น กล้วยครับผม กล้วยน่าจะเป็นกล้วยมุกของเขาเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล้วยอะไรนะครับผม ในข้างบนก็มีกล้วย โอ้ย กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส ร่มรื่นนะครับผม สวนเกษตรผสมผสานที่มีทุกๆอย่างเนาะ ล่างนี่ก็เป็นต้น ไม่รู้ต้นอะไรของเขานะครับผม เอาทุกอย่างที่เขาอยาก เอามาไว้นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นเขาเรียกต้นข่าดำเนาะ ต้นเขาเนี่ยครับผม มีหลายๆอย่างมากเลย ทำได้สวยมากเลยโอ้ลมเย็นสบายนะครับผมเนี่ย ร่องครับผมร่องน้ำปลูกผักเปะครับข้างๆก็มีกล้วยเนาะ มีต้นมะละกอครับ สถานที่ร่มรื่นดีมากเลยครับผมกับสวนเกษตรผสมผสาน นี่ ผักชีใบเลื่อยครับผมก็มีเหมือนกันเนาะครับผม นี่ก็เป็นผักครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะครับผม สวยงาม มากเลยครับผม ผักที่ปลูกไว้ ใต้ร่มเงาเนาะ นี่เป็นสวนที่ผสมผสานได้จริงๆนะครับผมมีทุกอย่างเลย ดูครับผม ข้างบนก็เป็นกล้วยเนาะข้างๆก็เป็นข้างล่างเป็นต้นขิง